สวัสดีครับ คุยข้างสนามหลวงวันนี้นะครับ ก็ หลากหลายเรื่องราวนะครับ เราไม่ได้ลงไปพื้นที่ที่สนามหลวงนะครับ มาประมาณสัก วันศุกร์ที่แล้วครับไม่ได้ไปนะครับเลยเรื่องราวที่สนามหลวงก็เลยอาจจะดู เว้นว่างไปนิดนึงแต่ว่าฟังรายงานจากคนที่อยู่ใน เกาะพระนครนะครับ สนามหลวงคลองหลอดก็พบว่าก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรน่าตื่นเต้น นะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าจะเป็นพื้นที่ ถ้าจะท่วมจริงๆกรุงเทพมหานครก็คงจะเป็นพื้นที่สุดท้ายนะครับ เพราะว่าต้องปกป้องกันให้เต็ม ประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ทีนี้เราวันนี้ครับจริงๆคุยข้างสนามหลวงไม่อยากจะเข้ามาก้าวก่าย ในเรื่องของความรู้สึกหรือในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับ ในเรื่องของเหตุการณ์วิกฤต อุทกภัยครั้งนี้นะครับ แต่ว่าหลายครั้งครับที่ผ่านมา แล้วรู้สึกว่าเกิดอาการคำถาม พร้อมความหงุดหงิดด้วยนะครับ คำถามคือว่าทำไมนะครับนักวิชาการด้านน้ำนะครับ ที่เป็นนักวิชาการอิสระ นะครับ หลายๆคนจบวิศวะโยธามาหรือจบอะไรมากันมากมายครับ แล้วแต่ดีกรีเป็นด็อกเตอร์บ้างเป็นนักวิชาการเป็น NGO บ้างออกมานำเสนอทฤษฎี มากมายเกี่ยวกับการจัดการน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ แต่ทฤษฎีทั้งหมดนะครับ มักจะอธิบายนะครับมักจะอธิบายว่า ทำยังไงเมื่อน้ำไหลลงมาแล้วจะกักน้ำเอาไว้ยังไงไม่ให้น้ำท่วมเร็ว จะกักน้ำไว้ยังไงทำคันชั้น1ชั้น2ชั้น3ขยายคันออกมาบนถนนนั้นถนนนี้ มันเป็นเหมือนทฤษฎีตู้ปลานะครับพยายามจะใช้มีบางท่านนะครับพยายามจะใช้ตู้ปลาในการอธิบาย การกั้นน้ำ แต่ในขณะเดียวกันครับ ทฤษฎีของการระบายน้ำออก ไปสู่ทะเลไปสู่แม่น้ำเพื่อเป็นการบรรเทามวลน้ำหรือบรรเทาจำนวนน้ำปริมาณน้ำขนาด ที่อ้างกันว่ามหึมามหาศาลนะครับ ทำไมไม่มีใครพูดถึงตรงนี้นะครับสื่อมวลชนหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นไทย PBS ไม่ว่าจะเป็น Nation Channel นะครับ นำเสนอแต่เรื่องราวของน้ำที่เข้ามาจ่อ แต่ไม่มีการนำเสนอว่าน้ำได้ออกไปทางไหนบ้างแล้วส่วนไหนของการระบายน้ำมีความพร้อมแค่ไหนในการที่จะช่วยเร่งรีบระบายน้ำไม่มีใครพูดถึงตรงนี้อย่างเจาะลึกเลยนะครับ ทั้งๆที่เราพบว่า บริเวณแหล่งสูบน้ำที่คลองด่านมีกำลังสูบน้ำที่เพียงพอและพร้อมที่จะรับจำนวนน้ำมหาศาล กรุงเทพมหานครอ้างว่าอุโมงค์ขนาดยักษ์ของกรุงเทพมหานครสามารถระบายน้ำได้ เป็นล้านล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ทำไมไม่ยอมมีใครยอมเรียกร้องยอมกระตุ้นให้ใช้กลไกเหล่านี้เพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ นะครับโอเคครับตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะเริ่มมีการประกาศให้มีการผลักดันน้ำนะครับ ให้มาจากทิศตะวันออกบางส่วนเข้าคลองแสนแสบ ผ่านรามคำแหงมาแวะอาจจะมีกระชอกบ้างบางจังหวะของรามคำแหง แล้วไปเลี้ยวซ้ายที่คลองตันนะครับบางส่วนอาจจะลงอุโมงค์ที่บึงพระรามเก้าแต่ในขณะเดียวกันก็เลี้ยวซ้ายที่คลองตันนะครับเข้าคลองสำโรงเข้าคลองพระโขนงไปแล้วไปออกที่อ่าวไทยซึ่งมีศักยภาพในการระบายน้ำได้เป็นล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในขณะเดียวกันที่สุวรรณ โรงสูบน้ำสุวรรณภูมิหรือแม้กระทั่งที่คลองด่านเอง ก็มีศักยภาพการระบายน้ำได้ไม่แตกต่างกัน การผันน้ำเข้าไปตรงนี้ต้องบอกเอาให้ชัดและอธิบายให้เป็นภาพให้เห็นว่า วันวันหนึ่งแต่ละวันเราสามารถระบายน้ำ นะครับรวมถึงช่องทางปกติที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับที่ กองทัพเรือก็พยายามเร่งรัดช่วยเหลือกัน สรรพกำลังในการระบายน้ำของประเทศนี้มหาศาลมาก ไม่มีใครรายงานว่าขณะนี้ได้มีการระบายน้ำหรือผลักดันน้ำออกไปจาก ทุ่งตะวันออกแล้วทุ่งตะวันตก จำนวนเท่าไหร่ มีแต่รายงานสถานการณ์วิกฤตของน้ำ นะครับคือมันต้องแสดงการรายงานนะมันต้องรายงานทำให้ประชาชนเห็นความหวังว่า ผ่านไปสักกี่ มากน้อยแค่ไหนนะครับ น้ำมันจะค่อยๆหมดลงไปตามธรรมชาติ อันนี้ยังไม่รวมถึง น้ำบนทุ่งนะครับที่เรามีพยายามจะใช้ทฤษฎีว่าน้ำทุ่งมันจำนวนมหาศาลมาก แต่ทุกคนลืมไปครับว่าตอนนี้ฤดูฝนมันได้หมดลงไปแล้วนะครับ แดดเริ่มแรงแดดเริ่มจ้ามากครับและน้ำที่บนทุ่งเป็นน้ำที่บนแผ่พื้นขนาดกว้างเนี่ย มีความสามารถในการระเหยขึ้นไปในอากาศเนี่ย ดีมากเช่นเดียวกัน นะครับแม้ว่ามันจะไม่มากเท่าไหร่นะแต่การระเหยน้ำการระเหยของน้ำขึ้นไปในอากาศก็เท่ากับเป็นการลดปริมาณน้ำลงมาด้วยอีกทางหนึ่ง ทฤษฎีเหล่านี้ไม่มีนักวิชาการด้านน้ำคนไหนนะครับออกมาอธิบายแต่พยายามจะอธิบายทฤษฎีตู้ปลา คือการกักน้ำเข้ามาเป็นส่วนๆส่วนๆแต่ไม่บอกว่าให้จะระบายออกไปทางไหน และก็ไม่รับผิดชอบในเรื่องของการระบายนี่นะครับบอกแต่ว่ากักไว้ตรงนี้กักไว้ตรงนี้กักไว้ตรงนั้น นะครับซึ่งทฤษฎีตู้ปลาไม่สามารถใช้ได้กับน้ำไหลนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงน้ำไหลน้ำหลากอะไรก็ตามครับแต่ ทฤษฎีตู้ปลาสามารถจะพูดได้ถึงการเทน้ำขนาดใหญ่ลงมาครับ นะครับ นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่านัก วิชาการด้านน้ำหลายๆท่านที่ออกมาอธิบายในตอนนี้กำลังจะยอมรับว่าณวันนี้มันมีการเทน้ำขนาดใหญ่โดยเจตนาเข้ามาในพื้นที่ ภาคกลางหรือเข้ามาในประเทศไทยใช่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ต้องท้าทายถามกลับไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีการยอมรับอย่างนั้นนั่นแสดงว่าอุทกภัยครั้งนี้ มีการยอมรับได้อย่างเป็นทางการหรือเปล่าครับว่ามันไม่ใช่อุทกภัยทางธรรมชาติ ถ้ามันเป็นอุทกภัยทางธรรมชาติและยอมรับว่ามันเป็นความธรรมชาติยอมรับในทฤษฎีของการไหลของน้ำเพื่อให้น้ำลงไปสู่อ่าวไทยตามปกติ ไม่ว่าจะใช้แม่น้ำ บางปะกงแม่น้ำนครนายก หรือแม้กระทั่งใช้แม่น้ำเจ้าพระยาตามปกติหรือขยับออกไปใช้แม่น้ำท่าจีน รวมกระทั่งถึงการขยับออกไปใช้ แม่น้ำแม่กลองได้ นะผมมีความเชื่อว่าเราสามารถใช้แม่น้ำแม่กลอง นะครับในการ ผันน้ำออกไปจากแม่น้ำท่าจีนได้บางส่วนถ้ารู้สึกว่าแม่น้ำท่าจีนมัน มีความหนักในเรื่องของเป็นภาระในเรื่องของการระบายน้ำเพราะฉะนั้นเรามีแม่น้ำหลากหลายสายมากครับ เรามัวแต่คิดถึงการระบายน้ำ ผ่านภาคกลางผ่านตะวันออกและผ่านตะวันตกเราสามารถหาทาง อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นความคิดนอกกรอบอาจจะคิดแบบหนังฮอลลีวูดสักนิดนึงในการ ผลักดันน้ำให้ออกโดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์บางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำท่อระบายน้ำขนาดใหญ่เพิ่มแล้วผันน้ำออกไปสู่ทะเล ได้โดยตรง สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องช่วยกันคิดครับไม่ใช่มาสร้างความวิตกกังวลสร้างความหวาดกลัวให้กับคนไทย น้ำมันมีที่มาครับและสุดท้ายน้ำมันต้องมีที่ไปไม่ใช่มาขังน้ำเอาไว้นะครับผมพูดเสมอในหลายๆครั้งที่ผมมีโอกาสพูดในรายการวิทยุหรือที่ไหนก็ตามเราจะบอกว่าน้ำไม่มีความแตกต่างจากอิสรชนน้ำไม่ได้มีความแตกต่างจากเสรีชนเลย เขาอยากจะไปไหนเขาก็ไป เรากักขังเขาไว้ไม่ได้แต่เราต้องสร้างทางเลือกในการเดินทางให้เขาได้เยอะๆแม้กระทั่งเขาอยากจะไหลผ่านกรุงเทพมหานครก็มีความจำเป็นต้องให้บางส่วนได้ไหลผ่านแล้วเร่งสูบออก ตามกลไกของสำนักระบายน้ำที่มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพสูงสุดในตอนนี้นะครับ กรุงเทพณวันนี้ไม่เหมือนกับกรุงเทพเมื่อ 2538 ไม่เหมือนกับกรุงเทพเมื่อ 2526 และที่สำคัญไม่เหมือนกับกรุงเทพมหานครในปี 2485 ศักยภาพในการระบายน้ำเครื่องไม้เครื่องมือและเทคโนโลยีในการระบายน้ำมีมากมายมหาศาลมากครับ ทั้งอุโมงค์ขนาดยักษ์ นะครับอุโมงค์ขนาดยักษ์เลยของกรุงเทพมหานครที่เขาประชาสัมพันธ์กัน หรือ โรงสูบน้ำของ สุวรรณภูมินะครับก็สามารถมีศักยภาพในการระบายน้ำออกได้สูงสุดเช่นกัน หรือแม้กระทั่ง การระบายน้ำออกนะครับทางคลองชัยยานุชิตโดยใช้ เครื่องไม้เครื่องมือของ กรมชลประทานหรือแม้กระทั่งที่คลองด่านนะครับที่มีการสูบน้ำออกมาเป็นเครื่องสูบน้ำจำนวนมหาศาลมากสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือเครื่องไม้เครื่องมือการระบายน้ำที่มันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่หวาดวิตกนะครับว่า จะเกิดมหันตภัยร้ายแรงถึงขนาดเป็นสึนามิขนาดใหญ่จะโถมทับเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร อาจจะต้องปรับใหม่ครับแล้วณวันนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายขึ้นสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นนะครับอันนี้อยากจะทำความเข้าใจกันตรงนี้แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ อยากจะให้จับตาและเฝ้าระวังจริงๆครับในฐานะอิสรชนที่ทำงานกับคนเร่ร่อนหรือคนที่ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ เรากล้าฟันธงนะครับว่า หลังจากมหันตภัยครั้งนี้จะมีคนออกมาอยู่ข้างถนนจำนวนมหาศาล อย่างน้อยๆก็เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 10-20% จากจำนวนที่มีอยู่ อันเนื่องมาจากการสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับในภาคเกษตรหรือการตกงานที่จำนวนเป็นแสนๆคน 3-6 เดือนกว่าจะฟื้นตัวของโรงงานต่างๆแล้ว 3-6 เดือนช่วงนี้คนที่ตกงานถ้ากลับไปที่ภาคเกษตรก็ไม่มีอะไรทำครับที่ดินไร่นามหาศาลล่ม ช่องทางที่เขาจะใช้ชีวิตเป็นอย่างไร ข้างถนนจะเป็นทางเลือกและเป็นคำตอบหนึ่งของชีวิตเขานะครับ ใครก็ตามที่ทำให้เกิดสถานการณ์วิกฤตมหันตภัยครั้งนี้คุณไม่ได้ทำลายประชาชน เพียงอย่างเดียวคุณไม่ได้ทำลายประเทศชาติเพียงอย่างเดียวแต่คุณได้สร้างสปีชีส์ใหม่ของการใช้ชีวิตของคน คนไทยหลายคนกำลังลืมหน้าอ้าปากกำลังจะยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เขาไม่ควรจะอยู่ในภาวะพึ่งพิงใคร เขาควรจะยืนได้ด้วยตัวเองไม่ว่าใครที่จะทำให้เขาพึ่งพิงไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับให้เขาพึ่งพิงใคร มนุษย์ทุกคนสามารถพึ่งพิงตัวเองได้อยากจะให้มหันตภัยเรื่องน้ำครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของประเทศนี้นะครับ และขอให้ทุกคนเป็นบทเรียนครับว่าเราไม่สามารถไว้วางใจใครได้ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือเครื่องไม้เครื่องมือของมนุษย์ แต่เราสามารถควบคุมและบริหารจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ กำลังใจและความมั่นใจในการทำงานเชิงประสานงานกันเท่านั้นครับ ถึงจะนำไปสู่การคลี่คลายสถานการณ์ในครั้งนี้ได้น้ำมาก็หาทางเดินให้น้ำไม่ใช่ไปขังน้ำไว้นะครับใครก็ตามที่กำลังเสนอทฤษฎีการขังน้ำไว้อยู่กับที่กรุณาหยุดนะครับ แล้วมาเสนอวิธีการทำยังไงให้น้ำเดินทางได้อย่างรวดเร็วขึ้นไม่ใช่ชะลอน้ำเอาไว้ วิธีการทำน้ำให้น้ำเดินทางได้อย่างรวดเร็วขึ้นต่างหากเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดในการแก้ไขสถานการณ์ครั้งนี้ ไม่อยากให้น้ำท่วมขังนานครับเพราะคนเร่ร่อนในและคนในที่สาธารณะจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อนั้นรัฐบาลนอกจากจะต้องฟื้นฟูในภาคเศรษฐกิจแล้ว การฟื้นฟูในภาคสังคมก็จะทำด้วยหนัก และหนักมากจริงๆครับ แต่ยังไงก็ตามครับอิสรชนยังยินดีและพร้อมให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรายังจับมาร่วมกันทำงานกับคนกลุ่มนี้เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจของคนพวกเรานะครับ เราจะพบกันใหม่กับรายการคุยข้างสนามหลวงกับบรรยากาศกับสิ่งต่างๆ ที่มันคลี่คลายขึ้นณวันนี้ก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ 5-6 วันจากนี้เป็นช่วงจังหวะวัยเวลาทองที่จะ ระบายน้ำออกให้อย่างรวดเร็วที่สุด โดยหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ประเทศไทย น่าจะจบกับภัยพิบัติครั้งนี้แล้วครับ เราจะคลี่คลายขึ้นแล้วเราจะมีรอยยิ้มขึ้นมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ